ของพี่ได้เป็นลูกใหญ่ซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ
ไม่มีดอก
ว้าว
ดอกน้อยมาก
แล้วมีปัญ สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ กับเพน พี เอส เค ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนมังคุดค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าของสวนกันนะคะว่ามีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร สวัสดีค่ะพี
สวัส่ดีค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
คุณณัฐมนต์สมพื้นนะคะ หรือที่เรียกกันทั่วไปก็เจ๊กลุงนะคะ
ค่ะ เจ๊กุ้งนะคะ เจ้าของนะคะ อู่รถทัวร์นะคะ แล้วก็เจ้าของสวนทุเรียนสวนมังคุดค่ะ แต่วันนี้นะคะเจ๊กุ้งจะมีเทคนิคนะคะ การทำมังคุดนะคะ ให้ออกดอกนะคะ เสมอทางต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาถามเจ๊กุ้งว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆนะคะ ค่ะเจ๊กุ้งคะ ดูจาก ดอกที่ออกนะคะ นี่ การทำมังคุดให้ได้คือออกดอกเสมอเนี่ยทำยังไงคะ
หนึ่งเราต้องสะสมทางดินก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ หลังจากเก็บผลผลิตนะคะ เราต้องให้อาหารที่ใบด้วยนะคะ
ใช้อะไรคะทางใบเนี่ยเจ๊กุ้งใช้อะไรคะ
ตอนนี้ใช้ พี เอส เค อยู่นะคะ ใช้ปุ๋ย
อ๋อ
Power Green นะคะ
Power Green
แล้วก็สะสมใบด้วยนะคะ My Power Set นะคะ
ค่ะ คือใช้ My Power Set เนี่ยใช้อัตราส่วนอะไรยังไงบ้างคะ
ตามปกติเลยค่ะ ตามที่ฉลากในขวดเขียนเลย
คือถังสองร้อยลิตรเนี่ยใช้สีเขียวเท่าไหร่คะ
ใช่ สามร้อย
สามร้อยสีส้ม สองร้อย
ของที่สีส้มกับสี
แคปซูล
แคปซูลห้าแคปซูล
ห้าแคปซูลนะคะ และสีส้มล่ะคะ
ค่ะ สีส้มก็สองร้อยปกติ
ค่ะแล้วอย่างทั่วๆไปเนี่ยมันทำง่ายหรือมันทำยากคะการทำให้ดอกออกเนี่ยค่ะ
ยากมาก
ยังไงมันถึงยากยังไงคะพี่
มันต้องให้ต้นนะนะพอเวลาเก็บผลไม้ผลไม้เสร็จใช่ไหมคะใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้วช่วงถ้าเกิดว่าแตกใบอ่อนก็ต้องพ่นยานะคะพ่นยาเกี่ยวกับ
บำรุงใบรักษาใบอ่อน
ไม่ใช่ รักษาใบ
ใช่ถ้าใบเสียก็ไม่สมบูรณ์
นะคะ ไม่ให้เพี้ยไฟกินนะคะ
อ่
ใช่ครับ
ไม่ให้เพี้ยไฟกินใบถ้า
าค่ะ ค่ะ
เพี้ยไฟกินใบใบมันก็จะหงิกๆนะคะ
ใช่
ค่ะ
มันก็จะไม่ได้ใบ
ก็ ต้องพ่นยานะคะ
พ่นยาแล้วแล้วคืออย่างทั่วไปเนี่ยเขาจะออกมาแบบนี้ไหมคะดอกจะออกมาเสมอกัน
ค่ะ เดี๋ยวนี้ออกยากมาก
ค่ะ
มันต้องทิ้งไว้ให้โศกก่อนนะคะแล้วพอมันโศกเสร็จถึงจะให้น้ำมันอยู่ที่เทคนิคการให้น้ำด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็อยู่ที่เราฉีดไอ้พวกฮอร์โมนพวกนี้ด้วย
สะสมอาหารให้เขาพอ
สะสมอาหารให้เขานะคะ
ค่ะ เอ่อแล้วแล้วอย่างที่เอ่อ พี่ใช้เนี่ยเอ่อ My Power Set My Power Green เนี่ยคือมีส่วนช่วย
มีมากเลยค่ะ
อืม
มังคุดนี่ถ้าจะลูกใหญ่นะคะต้องใช้ปุ๋ยนะคะปุ๋ย เมื่อก่อนนั้นพี่ใช้ขี้หมูนะคะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาใช้
My Power Green
My Power Green แล้วค่ะอาหารครบใช้ง่าย
โอ้ ค่ะ
ตอนหลังไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ค่ะ
ใช้แต่
ตัวนี้ตัวเดียว
My Power Green ตัวเดียว
ปัญหาไหมคะก่อนหน้านั้นมีปัญหาไหมคะในเรื่องของการทำลูก
ตอนที่ยังไม่ได้ใช้นะคะลูกมีแต่ลูกเล็กๆทั้งนั้นเลยเพราะ
มีแต่ดอก
อ๋อ
ปีที่แล้วดกนะคะพอเราไปใส่ My Power Green เนี่ยคนงานยังบอกเลยนะคะว่า
ลูกขยายตัวเร็ว
ไปเอา
อืม
ปุ๋ยอะไรมาใส่เนี่ยกระสอบสีส้มๆ
ก็คือพึงพอใจประทับใจกับผลผลิตที่ได้
ปีนี้สั่งมาพ่วงหนึ่งแล้วค่ะเตรียมใส่
โอ้
ว้าว
ถุง
ปุ๋ยมาไม้เพราะว่ากินเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พ่วงหนึ่งเลยคือเต็มที่เลย
ใช่ เต็มที่เลยค่ะ
ค่ะและเอ่ออยากพี่กรุงมีอะไรอยากฝากบอกเกษตรกรที่ได้ ดูอยู่ไหมคะ
สำหรับเกษตรกรนะคะ ลดต้นทุนนะคะ เพิ่มผลผลิตนะคะ แนะนำให้ใช้ My Power Green นะคะ
ค่ะ สุดยอดมากๆค่ะต้องขอขอบคุณพี่กรุงวันนี้มากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆในการทำมังคุดนะคะถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะอยากจะมี
รวมถึง My Power Set ด้วยนะคะ
ผลผลิตมังคุดนะคะออกดอกเสมอติดลูกดีผลสวยนะคะแล้วก็เป็นไซส์จัมโบ้นะคะอย่างพี่กรุงนะคะต้องมาเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ My Power Set ของบริษัท พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะสำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ